เจออุปกรณ์ฉีดน้ำอยู่ชิ้นหนึ่ง น้ำนิดเดียวนี้ฉีดเอาฟุ้งเลยเหมือนกันนะ นโยมลองนึกนะว่า น้ำนิดเดียวเนี่ยแต่เวลาพอฉีดออกไปเนี่ยฟุ้งไปหมดเลย แล้วถ้าหากว่าฉีดไปที่กระจกนะ มันก็จะบังกระจกแบบก็พอมองเห็นข้างหน้าอยู่หรอกแต่ก็คงจะ ทัศนวิสัยในการมองก็คงไม่ดีอาตมาก็พิจารณาเป็นธรรมะว่า คนที่บางทีปัญหาก็ปัญหาเล็กๆไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรปัญหานิดนึง แต่คือมันฟุ้งไปหมด เนี่ยช่องออกมันเล็ก พอช่องออกมันเล็กปั๊บมันก็จะเป็นฟองเป็นฝอยเยอะแต่ถ้าหากพอปรับมานะก็จะมีช่องปรับของเขามันก็จะออกแบบมากๆตรงๆนะคือเรียกว่า คล่องกว่าโฟลว์ฝ่าไม่ฟุ้งเท่าไหร่ ก็คงจะแบบเดียวกันนะโยมเนาะ อย่าบางทีบางคนก็ปิดช่องทางความคิดของตัวเองซะเยอะไปหน่อย ปิดช่องทางความคิดของตัวเองซะจนกลายเป็นว่า ปล่อยให้ความฟุ้งมันเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นบางทีแค่ปัญหาเล็กๆก็ฆ่าตัวตายได้ก็มีใช่ไหม นะปัญหาเล็กๆเนี่ยน้ำน้อยๆแต่ไปปิดกระจกซะเต็มไปหมดมันเหมือนกับปัญหาเล็กๆทำให้น้ำตาไหลพอน้ำตาไหลออกมา มันก็เป็นม่านบังทำให้โลกทั้งโลกความจริงเขาก็ใสอยู่นะโลกก็สวยอยู่นะแต่ว่าม่านน้ำตาเนี่ยมันบังซะจนมองโลกแบบเลอะเทอะไปหมดเลย ก็พยายาม นะดูลมหายใจนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระให้จิตของเรามันอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปปิดช่องทางของการทำสมาธิเด็ดขาดอย่าไปปิดช่องทางของการสวดมนต์ไหว้พระเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้จิตเนี่ย ฟุ้งเพราะช่องออกมันเล็กเกินไป พยายามทำให้จิตมันโปร่งซะให้ได้เรื่องเล็กก็จะได้ไม่ฆ่าเรา ไม่มีใครฆ่าเราก็นอกจากตัวเองฆ่าตัวเองทำร้ายตัวเองทุกวันทุกวัน นะก็เป็นข้อคิดจาก ที่ฉีดน้ำเป็นฟองๆฝอยๆ โมทนาสาธุ ทางเดินของชีวิตบางคนก็มากมายปัญหา ติดขัดสารพัดทุกเรื่องทุกเวลา พอมองเห็นต้นหญ้าก็ทำให้นึกถึงว่าเมื่อเราปลูกไว้เอง แล้วเราก็เดินสะดุดต้นหญ้าเองบนทางเดินชีวิตเหล่านี้ แล้วจะไปโทษว่าคนโน้นคนนี้ทำไม่ดีคงโทษไม่ได้ ก็ในเมื่อเราเนี่ยปลูกไว้เอง กรรมเล็กๆน้อยๆทำมากมาย เวลาพอเราเดินไปก็สะดุดต้นหญ้าบนทางเดินของเราเอง เห็นต้นหญ้าเยอะๆแบบนี้โยมก็ทำให้นึกถึงว่า บางคนบอกว่ากรรมเล็กๆคงไม่เป็นไรมั้งกรรมนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกนะ แต่เราลองนึกนะว่ากรรมเล็กๆก็เหมือนปลูกต้นหญ้าเล็กๆต้นหญ้าเล็กๆต้นเล็กๆก็จริงแต่ว่า มันมากมายเหลือเกินมันหลายๆเล็กๆเนี่ย และปลูกบนเส้นทางเดินของชีวิต เมื่อเราทำอะไรไว้แล้วแน่นอนสิ่งเหล่านั้น เขาจะกลับมาเป็นสมบัติของเราแน่ๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทางกายวาจาใจ พูดคิดทำอะไรไว้เดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นสมบัติที่เราจะต้องเจอ ต้นหญ้านี้ก็คือสมบัติของเราถ้าหากว่าเราคือคนที่ปลูกไว้เองด้วยการทำกรรมของเราเอง และบางคนเนี่ยโยมต้นหญ้าเยอะแยะจริงๆนะบนเส้นทางเดินในชีวิตเขาเนี่ย แล้วก็สะดุดติดขัดไปเดินไปก็สะดุดต้นหญ้าของตัวเองล้มปากแตก ก็เนื่องด้วยต้นหญ้าเถาวัลย์เล็กๆน้อยๆที่มันพัวพันแข้งขาจนกระทั่งเดินไปในทุกที่ทุกเวลามันก็เกิดปัญหาจนตั้งคำถามว่าทำไมชีวิตมันสะดุดและติดขัดเหลือเกิน วันนี้ต้นหญ้านี้ก็คงจะต้องเติบโตไป กรรมทุกชนิดเขาก็เป็นไปตามแรงแห่งกรรมของเขา เราก็จะต้องอยู่บนเส้นทางกรรมของเรานี่แหละแต่ทำยังไงเราถึงจะชำแหละ ความจริงออกมาให้ได้ว่าเมื่อของเก่าเราสร้างไว้แล้ว ก็ต้องยอมรับเขาหน่อย ยอมรับแต่เราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ปลูกต้นหญ้าเพิ่มอีกแล้ว เราจะไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่มอีกแล้ว ถ้ามันจะต้องสะดุดช่วงนี้นะเราจะอาศัยตรงนี้แหละ เป็นการเดินให้ระมัดระวังต้นหญ้าเยอะก็ดีเราจะได้เดินระมัดระวังมากขึ้นฝึกทักษะและเมื่อไม่ปลูกต้นใหม่อนาคตข้างหน้าเส้นทางก็จะโล่งโปร่งเดินสบายกว่านี้เยอะ เห็นต้นหญ้าก็นำมาพิจารณาเป็นข้อคิด หวังจะให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย วันนี้อาจจะมีเรื่องสะดุดมากมายแต่ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทางเดินข้างหน้าโน้นต่อไปโล่งโปร่งเบาสบายทุกๆคน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เยี่ยมงานศพของยายและ คืนนี้ คืนที่3ลองหันกล้องไปด้านหลังนู้น เมื่อสักครู่นี้ญาติโยมเต็มเก้าอี้ คนที่มางานศพเนี่ยทั้งหมด7สาย สายรกสายรัก สายเลือดสายพัดสายสนักสายน้ำหมด7สายคนที่มางานศพยายวันนี้ คือ แม่กับ ป้า น้าใช่ไหม สายรก3เส้นของยาย คนของยายไปแต่งงานลูกเขยมาครับ มันเป็นคำที่ พูด สายรกสายลากสายเลือดสาย คนที่มางานนี้บางคนก็เป็นสายพวกเป็นพวกพี่น้องเป็นตระกูลของยาย ใช่ไหม แต่พวก สายน้ำมาหลายๆสาย จบคำว่าสายน้ำก็คือมี ทุกคนดื่มน้ำทอง บางคนก็ไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไรหรอกเขาก็มาเพราะเขารู้สึกว่า เขาอยากจะมาให้เกียรติในงานของคนดีคนหนึ่งเขาอาจจะไม่ใช่สายเลือด นะ ทำบ้านนะ อยากพอเราไปงานศพอยากให้ไปพิจารณา ติดตามที่มรรคทายกเขาประกาศเมื่อสักครู่นี้ ว่า เรามา เพื่อไว้อาลัยคนตายและให้กำลังใจคนที่มีชีวิต อาจารย์ก็เลยบอกขอเปลี่ยนคำหนึ่งก็ได้ว่า พิจารณาความตายและให้กำลังใจคนที่มีชีวิต ที่ตายไปแล้ว ขอให้มั่นใจว่ายายไปสวรรค์ ชีวิต ไปไหนเช่น เป็นที่ ยาย เด็กว่าคนตายเขาไปไหนกัน มันต้องมีตัวชี้วัดคือมันเหมือนกับเวลาพอ ดูพฤติกรรมตลอดหนึ่งเทอมที่ผ่านมาใช่ไหมมีทั้งคะแนนจิตพิสัยใช่ไหม แล้วก็วิชานั้นๆงั้นเขาจะดูตลอดเทอมเลยว่า สรุปแล้วจบคือ จะจบหรือไม่จบจะผ่านหรือไม่ผ่านเขาจะดูตลอดทั้งเทอมงั้นเนี่ยพระอาจารย์มองยายเหมือนกันนะว่า ยายเนี่ย ไปสวรรค์หรือไปไหนพระอาจารย์ไม่รู้แต่ สองคนนี้ต้องรู้เพราะอยู่กับยาย เห็นพฤติกรรมยายบ่อยๆยายเป็นคนขี้โมโหง่ายไหม ไม่ยายเป็นคนใจดี และตลอดทั้งเทอมคือตลอดหนึ่งชาติของยายเนี่ยยายก็ใจดีเป็นคนใจเย็นเป็นคนมีเหตุผล ใช่ไหม ยายเป็นคนเอื้อเฟื้อคนบ้านใกล้เรือนเคียงใช่ไหม ยายไม่เป็นคนขี้วีนขี้โวยวายเป็นคนใจเย็นอะไรประมาณนี้ นี่คือตลอดทั้งเทอมใช่ไหมตลอดทั้งเทอมของยายถ้ายายทำคะแนนมาดีปุ๊บเนี่ย สองคนนี้ก็น่าจะพอบอกได้ว่ายายไม่น่าจะไปที่ที่ไม่ดี น่าจะไปที่ที่ดี เข้าใจที่พระอาจารย์พูดใช่ไหม งั้นเราไม่รู้หรอกว่าเขาตายแล้วเขาไปไหนกันเนาะเพียงแต่ว่าเราพอจะ คาดคะเนได้ว่าตลอดชีวิตของเขาถ้าเขาเป็นคนดี ก็ต้องไปในที่ที่เย็นๆเหมือนที่เพ้นว่าเมื่อกี้คือ ที่โล่งๆเย็นๆสบายๆแต่ถ้าเขาเป็นคนใจร้อนขี้โมโหหงุดหงิดไม่มีเหตุผลอะไรด่าลั่นไปหมดทุกวัน อันนี้มันก็คือตลอดทั้งเทอมของเขาเนี่ยร้อนงั้นเมื่อร้อนปั๊บที่ที่ไป คิดว่า จะไปร้อนหรือไปเย็น
ไม่ร้อน
ก็ต้องร้อนสิใช่ไหม เพราะว่าตอนเป็นๆเนี่ยเขาร้อนมาตลอดพอตายปุ๊บมันก็ต้องไปในที่ที่มัน support กันอ่ะมันใกล้เคียงกันใช่ไหม ต้องเป็นคลื่นความถี่เดียวกัน จึงสามารถจูนเข้ากันได้ งั้นถ้าคนตลอดทั้งชีวิตเย็นเป็นคนดี มันก็ พอจะรู้แหละว่าไปดีแน่นอนแต่เราไม่รู้นะจะเรียกนรกหรือสวรรค์ก็ไม่รู้แต่ว่าต้องไปในที่ที่ดี ใช่ไหม มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจกับยายบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี เนี่ยญาติโยมทางบ้านเนาะเวลาพอเราจัดงานศพกันแต่ละงานเนี่ย เวลาคนมาจุดธูปที่หน้าศพนะส่วนใหญ่พระอาจารย์ไปแอบได้ยินนะไม่ใช่ไปแอบฟังนะแต่แอบได้ยินว่า ขอสามตัวตรงๆด้วยเถอะ ขอสามตัวตรงๆมาขอหวยคนตายซะอย่างนั้น นะขอ ให้อภัยผมด้วยเถอะผมเคยโกรธกับคุณอโหสิกรรมให้ผมด้วยเถอะ ระหว่างการที่เรามาขอให้คนตายเขาไม่โกรธเราอะกับการที่เรามาขอว่า เราขอไม่โกรธคุณอีกแล้วนะอันไหนมันเป็นไปได้มากกว่ากัน หนึ่งหรือสอง
สองค่ะ
ใช่ คือเราไม่สามารถไปบังคับให้คนตายมาให้อภัยเราได้ใช่ไหม แต่เราสามารถที่จะทำตัวเราอะให้อภัยเขาได้ งั้นคนสองคนทะเลาะกันเนี่ยเราไปถึงบอกพี่ครับผมไม่โกรธพี่แล้วนะครับ ผมให้อภัยพี่ทุกอย่างเลยที่เราทะเลาะกันวันนั้น ขอให้พี่ให้อภัยผมด้วยเถอะครับ ไอ้อย่างแรกอะเป็นไปได้มากกว่าก็คือเรารู้ใจเราแล้วว่าใจเราไม่โกรธเขาแล้วใช่ไหม แต่เราขอให้เขาไม่โกรธเราอะ มันเป็นไปได้ยากกว่าใช่ไหม งั้นการที่มาจุดธูปหน้าโลงศพหน้างานศพเนี่ย ก็เป็นไปเพื่อเราจะมาขอแสดงความเปิดใจว่านะเราจะไม่โกรธคุณแล้วนะ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้หรอกถ้าเขายังโกรธเราอยู่ จริงไหม โยมคุยกับวัยรุ่นก็จะมึนๆหน่อยง่วงด้วยพระอาจารย์ก็ง่วงเหมือนกันวันนี้ พระ <laughs> อาจารย์ฉันยาแก้แพ้ไปว่าจะหลับไม่หลับแลแล้วเนี่ย นี่ยายก็หมดไปคนนึง ทีนี้ก็เหลือตาแล้วล่ะต้องดูแลกันต่อ เนาะ ในวัยนี้เราจะเลี้ยงตาเลี้ยงยายยังไงเนี่ย เราหาเงินเข้าบ้านได้หรือยัง
ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนจบสูงสูงครับ
เนี่ยแค่ตั้งใจเรียนเนี่ยเห็นไหมผู้ใหญ่เขาไม่ได้หวังอะไรกับเด็กมากมายนักหรอกพระอาจารย์คิดว่าเขาหวังเพียงแค่ว่าลูกหลานเขามีอนาคตที่ดีเขามีความสุขแล้ว เรานึกถึงพีระมิดกองหนึ่งอะถ้าบ้านเรามีเงินเท่ากับพีระมิด แต่ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ย เขาไม่ลงทุนกับการศึกษา เขาไม่ยอมให้เราเรียนหนังสือเพราะเขาเสียดายพีระมิดกองนี้เขาไม่ยอมควักเงินออกมาให้เราเรียน พอโตขึ้นเราไม่มีงานทำพอไม่มีงานทำปุ๊บสุดท้ายเราก็ต้องเข้ามาขอเขากินสุดท้ายเราก็จะมาเขี่ยไอ้พีระมิดกองนี้เอาออกไปกินเอาออกไปกินสุดท้ายพีระมิดกองนี้มันอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้คือเงินทองในบ้าน แต่ถ้าวันนี้บางคนเขาบอกว่าบ้านผมมีเงินทองเท่ากับกองพีระมิดผมยอมเสีย 20% สำหรับ ลงทุนกับการศึกษาของลูกหลาน เอา 20% ออกมาใช้เมื่อลูกหลานมีงานทำโตขึ้นเรียนจบมีงานทำ ลูกหลานก็ไม่ต้องมาง้อพีระมิดกองนี้แล้ว มันก็ยังเหลือ 80% เต็มๆใช่ไหม ในโยมนะบางบ้านเนี่ยลงทุนกับการศึกษาของเด็กๆลงทุนกับการศึกษา แล้วเขาบอกว่าพีระมิดกองเนี้ยยอมเสีย 20% แต่ 80% จะยังมั่นคงเป็นหลักประกันให้ในอนาคตแต่ถ้าไม่ลงทุนกับการศึกษาเสียดายเงินกับการส่งลูกเรียน 100% ยังอยู่ แต่เมื่อลูกเรียนจบ เมื่อลูกไม่ได้เรียนหนังสือเขาไม่มีงานทำสุดท้าย เดี๋ยวเขาก็จะมาเขี่ยเขี่ยเขี่ยไอ้กองนี้มาเอาเงินกองกลางไปกินกัน งั้นลงทุนกับการศึกษาก็ดีในบ้านนี้พระอาจารย์ว่าต้องชื่นชมนะ แม่ก็เป็นครู พ่อ ก็เป็นครู ป้า งานราชการไหม
ป้าเป็นครูค่ะ
ป้าก็เป็นครูเหมือนกันแล้วนะน้องแม่ก็เป็น
น้าเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
บริษัท เห็นไหมทุกคนเรียนจบสูงๆกันหมดเลยฝ่ายพ่อเนี่ยก็จบด็อกเตอร์ตั้งหลายคน ใช่ไหมก็เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไร ใช่ไหม พระอาจารย์ก็เลยเห็นว่าเนี่ยเขาลงทุนกับการศึกษาแบบนี้ดีมันเป็นการแบบกินแบบยั่งยืนกินแบบระยะยาว แต่ถ้าไม่มีการศึกษาอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนไม่มีการศึกษาไม่ดีนะโยม ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่เพียงแต่ว่าต้นทุนเรามันไม่เท่ากัน นะบางคนพ่อแม่ไม่มีเงินส่งแต่ก็ขวนขวายจนกระทั่งว่า ถ้าไม่เรียนหนังสือก็จะต้องไปจับหลักในชีวิตสักอย่างหนึ่งว่าเราจะทำอะไรให้มันเป็นหลักของชีวิตให้ได้ นะบางคนก็ไม่ได้จบ สูงเลยแต่ว่าเขาก็มีงานมีการทำที่ดีกว่าคนจบสูงก็มีเยอะนะ งั้นวันนี้ก็มา ระลึกนึกถึงยายเนาะ เดี๋ยวลองมาดูยายที่ยาย อายุ74เนี่ยโยมนี่คือหน้าตาเกือบปัจจุบันไหมเพ้น
ปัจจุบัน
เกือบปัจจุบันเลยใช่ไหม
แต่ว่าผอมลง
เนี่ยคนในวัย74เนี่ยลองดูนานๆดูนานๆคนสวยต้องดูนานๆ <laughs> มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ เนี่ย <coughs> ก็เลยขอให้เป็นข้อคิดคืนนี้หนึ่งเราคุยกันถึงเรื่องว่า คนตายเขาไปไหนเราไม่รู้หรอกใช่ไหม แต่มันเหมือนกับการตั้งใจถ้าเราจะปาก้อนหินสักก้อนหนึ่งอ่ะเราตั้งใจจะขว้างก้อนหินให้มันเข้าไป ในป่าในรกในพงเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ 99.99% ที่ก้อนหินจะเข้าป่าใช่ไหมแต่ถ้าเราตั้งใจจะขว้างก้อนหินให้มันไปในที่โล่งๆกว้างๆมันก็ไปในที่โล่งกว้างตามที่เราตั้งใจ ใช่ไหม
ใช่
งั้นการเช่นเดียวกันตลอดชีวิตทั้งชีวิตของยายอะยายเขาตั้งใจว่าเขาจะเป็นคนดีมีศีลมีธรรม งั้นนี่มันก็เหมือนกับยายตั้งใจที่จะปาก้อนหินไปในที่โล่งๆกว้างๆงั้นที่ที่ยายไป เขาก็ไปตามความตั้งใจของเขานั่นแหละ ไหนลองว่าพร้อมกันสิคนตาย
คนตาย
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
หมายความว่า
หมายความว่า
ตอนมีชีวิต
ตอนมีชีวิต
เขาชอบสิ่งใด
เขาชอบสิ่งใด
หลังจากตาย
หลังจากตาย
เขาจะไปแบบนั้นแน่นอน
เขาจะไปแบบนั้นแน่นอน
เช่นตอนมีชีวิต
เช่นตอนมีชีวิต
เขาเป็นคนชอบใจร้อนๆ
เขาเป็นคนชอบใจร้อน
เขาก็ย่อมไปในที่ร้อน
ๆ เขาก็ย่อมไปที่ร้อน
ถ้าตอนเป็น
ถ้าตอนเป็น
ชอบชีวิตแบบใจเย็น
ชอบชีวิตแบบใจเย็น
ตายแล้วย่อมไปที่เย็นแน่นอน
ตายแล้วย่อมไปที่เย็นแน่นอน
เห็นไหมมันเหมือนหนึ่งเทอมของเราแหละถ้าเราตั้งใจเรียนหนังสือเกรดเฉลี่ยมันก็ออกมาดีถ้าไม่ตั้งใจเรียนมันก็ออกมาไม่ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตอนตายเป็นยังไง ในญาติโยมบางท่านนะหลายคนรู้สึกเสียใจว่าญาติของเราถูกรถชนตายบ้างจมน้ำตายบ้างมันตายแบบน่ากลัวฟ้าผ่าตายบ้างอย่าไปสนใจตอนตาย ตอนตายอ่ะตายน่าเกลียดทุกคนเลยโยมไม่มีใครนอนตายน่ารัก ทุกคนหรอก แต่ว่า กว่าจะไปถึงวันตายเนี่ยถ้าเขาทำดีมามากไม่ต้องสนใจเลยตอนตายอาจจะตายแบบไม่สวย แต่ว่าที่ที่ไปต้องสวยเพราะตลอดชีวิตเขาทำดีมาตลอด นะ งั้นก็ตั้งใจแผ่ส่วนกุศลให้ยายพร้อมกันนะ ข้าพระเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิท
ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่
ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ขอให้ท่านได้กุศล
สาธุ ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะขอให้ญาติโยมพักผ่อนคืนนี้ อย่าไปเก็บอะไรมาคิดให้มันสุมหัวมาหยุมหัว เขาเรียกหยุมหัว เอาเรื่องวุ่นวายมาหยุมหัวซะจนหัวหงิกไปหมดหัว วุ่นวายไปหมดในสมองไม่เอานะ อะไรที่ไม่ดีวันนี้ปล่อยผ่านมองผ่านอย่างเดียวมองให้มันเป็นสายลมไป ใครเขาด่าใครเขาว่าใครเขานินทาใครเขาอะไรก็ตามทีมองให้มันเป็นสายลม อย่าไปเก็บเอามาคิดว่า ทำไมทำไมทำไมพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมาด้วยเครื่องหมายถูกในความรู้สึกเราจะไม่ตื่นมาด้วยเครื่องหมายสงสัย ไอ้เครื่องหมายสงสัยเขาเรียกอะไรนะไอ้กลมๆแบบม้าน้ำอ่ะเขาเรียกอะไร อัศเจรีไม่ใช่
ปัสนี
ฮะ
ปัสนี
ปัสนี นะและอัศเจรี
อัศเจรีเครื่องหมายตกใจ
เครื่องหมายตกใจใช่ไหมอัศเจรีเครื่องหมายตกใจ เหมือนตัวไอหัวทิ่ม เค <laughs> รื่องหมายตกใจ นะปรัสนีก็คือเครื่องหมายสงสัยพรุ่งนี้เช้าไม่เอานะโยมอย่าตื่นมาพร้อมกับความสงสัยว่าทำไมชีวิตฉันมันซวยทำไมชีวิตฉันมันแย่ทำไมชีวิตฉันมัน บัดซบอะไรเงี้ย ไม่เอานะ ตื่นมาพร้อมกับเครื่องหมายถูกเลยว่า ฉันจะเจอเรื่องร้ายแต่ฉันคิดดีกับมันได้ทุกเรื่อง นี่แหละ ของแท้ของแท้ <laughs> เท่านี้นะสาธุ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนั่งที่เดิมก่อน